สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่หน่วยการเรียนรู้ความเท่ากันทุกประการค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่เพื่อนๆจะได้มาเรียนรู้กันในวันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเท่ากันทุกประการของรูปเรขาคณิตค่ะ โดยเนื้อหาภายในบทเรียนจะอธิบายให้เพื่อนๆทราบถึงนิยามความเท่ากันทุกประการว่าคืออะไร รวมถึงหน้าตาของสัญลักษณ์ที่ใช้แทนคำว่าเท่ากันทุกประการอีกด้วยค่ะ อยากบอกเพื่อนๆว่าเนื้อหาในบทเรียนนี้น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอพาเพื่อนๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาภายในบทเรียน ขอพาเพื่อนๆกลับไปทบทวนการแปลงทางเรขาคณิตสามแบบ ได้แก่ การเลื่อนขนาน การสะท้อน และการหมุนค่ะ การแปลงทางเรขาคณิตที่กล่าวมานี้ จะได้ภาพที่มีรูปร่างเหมือนกัน และขนาดเดียวกันกับรูปต้นแบบเสมอค่ะ ยกตัวอย่างภาพที่ได้จากการแปลงทางเรขาคณิตทั้งสามแบบดังนี้ การแปลงที่เป็นการเลื่อนขนาน การแปลงที่เป็นการสะท้อน และการแปลงที่เป็นการหมุนค่ะ ลำดับต่อไปจะมีรูปเรขาคณิตให้เพื่อนได้พิจารณาลักษณะทางเรขาคณิตว่ามีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไร และถ้าเคลื่อนหรือหมุนรูปมาทับกันจะเป็นอย่างไร ให้เพื่อนๆลองคิดคำตอบของเพื่อนๆไว้ในใจนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าสิ่งที่เพื่อนๆคิดจะตรงกับคำอธิบายต่อไปนี้หรือไม่ จากภาพที่ปรากฏถ้าเคลื่อนที่รูป A ไปทับรูป B ได้สนิท และเคลื่อนที่รูป C ไปทับรูป D ได้สนิท ในทางคณิตศาสตร์กล่าวว่ารูปเรขาคณิตสองรูปนั้นเท่ากันทุกประการค่ะ ซึ่งเป็นไปตามบทนิยามของความเท่ากันทุกประการของรูปเรขาคณิตบนระนาบดังนี้ค่ะ จากบทนิยามดังกล่าวก็มีความหมายเช่นเดียวกันกับข้อความต่อไปนี้ค่ะ ถ้ารูปเรขาคณิตสองรูปเท่ากันทุกประการแล้ว จะสามารถเคลื่อนที่รูปเรขาคณิตรูปหนึ่งไปทับอีกรูปหนึ่งได้สนิท และถ้าเคลื่อนที่รูปเรขาคณิตรูปหนึ่งไปทับอีกรูปหนึ่งได้สนิทแล้ว รูปเรขาคณิตสองรูปนั้นจะเท่ากันทุกประการ เราใช้สัญลักษณ์ แทนคำว่าเท่ากันทุกประการ เมื่อรูปเรขาคณิต A และรูปเรขาคณิต B เท่ากันทุกประการ จะเขียนดังนี้ อ่านว่า รูป A เท่ากันทุกประการกับรูป B หรือรูป A และรูป B เท่ากันทุกประการ สำหรับการตรวจสอบว่ารูปเรขาคณิตสองรูปเท่ากันทุกประการหรือไม่ เพื่อนๆอาจใช้การตรวจสอบคู่นั้น โดยใช้กระดาษลอกลายลอกรูปหนึ่งไปทับอีกรูปหนึ่ง ว่าทับกันได้สนิทหรือไม่ค่ะ ต่อไปจะมีกิจกรรมสนุกๆให้เพื่อนๆได้ทดสอบความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาที่เพื่อนๆได้เรียนไปเมื่อครู่นี้ โดยจะยกตัวอย่างรูปเรขาคณิตให้เพื่อนๆได้พิจารณาค่ะ ว่ารูปเรขาคณิตคู่ใดเท่ากันทุกประการ จะให้เวลาเพื่อนๆทำสองนาทีค่ะ จากนั้นเรามาตรวจสอบความถูกต้องพร้อมๆกันนะคะ ตัวอย่าง จงหาว่าในแต่ละข้อต่อไปนี้ รูปเรขาคณิตคู่ใดเท่ากันทุกประการ เพื่อนๆทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรามาตรวจสอบความถูกต้องกันนะคะ จากการตรวจสอบได้คำตอบดังนี้ หนึ่ง รูปขอไข่ เท่ากันทุกประการกับรูปคอควาย สอง รูป A เท่ากันทุกประการกับรูป C และ สาม รูป D เท่ากันทุกประการกับรูป E ค่ะ เชื่อว่าคำตอบของเพื่อนๆ น่าจะตรงกับเฉลยเมื่อครู่นี้นะคะ และก่อนจะจบบทเรียนไป เพื่อนๆจำได้หรือไม่คะว่า มีวิธีอย่างไรในการตรวจสอบว่ารูปเรขาคณิตสองรูปเท่ากันทุกประการหรือไม่ แต่หากเพื่อนๆยังไม่มั่นใจหรือจำไม่ได้ เอาเป็นว่าพี่อพอลโลจะมาช่วยทบทวนให้เพื่อนๆอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ ในการตรวจสอบรูปเรขาคณิตสองรูปใดเท่ากันทุกประการหรือไม่นั้นไม่ยากครับ เพราะน้องๆสามารถคาดคะเนโดยใช้การสังเกต แล้วน้องๆจึงตรวจสอบรูปคู่นั้นโดยใช้กระดาษลอกลายลอกรูปหนึ่งไปทับอีกรูปหนึ่งครับ
กำลังสนุกอยู่ทีเดียว ไม่น่าเชื่อเลยว่าเวลาใกล้จะหมดซะแล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นก่อนจะจากกันไป ขอฝากแบบทดสอบให้เพื่อนๆได้ลองทำกันอีกสักครั้งนะคะ แบบทดสอบนี้เป็นแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ ถือเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจกันอีกรอบนะคะ และเมื่อเพื่อนๆเสร็จแล้ว เพื่อนๆสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้จากปุ่มเฉลยค่ะ แบบทดสอบหลังเรียน จากรูปที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ให้เพื่อนๆจับคู่ภาพที่มีความเท่ากันทุกประการค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ จะได้เข้าใจบทเรียนมากขึ้น ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คาบเรียนหน้า สวัสดีค่ะ